มาครับมาครับลูกค้าวันนี้พามาดูเจ้ารถไฟฟ้านั่งขับ counter balance ตัวนี้ไม่ใช่แบตลิเธียมนะเป็นตัว traction แบตดั้งเดิมของพวกเราอะไรครับบางทีลูกค้าบางท่านไม่อยากได้แบตลิเธียมเพราะว่ากลัวกับเทคโนโลยีใหม่หรือว่าอนาคตราคามันจะลดลงอีกนะฮะอันนั้นก็เข้าใจได้แต่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถไฟฟ้าอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์ เอช สี่ รุ่นนี้นะครับผม ซี พี ดี สองห้า เอ ห้า H แล้วก็เลขสี่ขีดตัว S นะครับผมรุ่นนี้รับน้ำหนักได้ สองจุดห้า ตันเสาสูง สี่จุดห้า เมตรเลยนะฮะมีกระบอก Full Free ข้างหน้าด้วย แซด เอส เอ็ม สี่ห้าร้อย Load Center ตัวนี้ ห้าร้อย มีตัว Side Shift มาให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวขับให้ดู รัดขัด นี่ครับลูกค้าอยู่ในโกดังนะฮะหรือโรงอาหารหรือไม่ต้องการมลพิษตัวนี้ใช้ได้ราคาถูกกว่าลิเธียมด้วย อ่า ใครกังวลเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมได้เลยนะครับผมตัวนี้ เพราะว่าเป็นแบต traction ที่เปลี่ยนเซลล์ต่อเซลล์ได้แล้วประเด็นคือช่างทั่วไปสามารถทำได้อ่าถ้าลูกค้าติดตรงนี้นะ แต่ก็จะมีปัญหาว่าไฟฟ้าตรงเนี้ยมันก็จะชาร์จไม่ไวเท่ากับเจ้าตัวพวกลิเธียมนะครับ หน้าจอก็จะเป็นอ่าดิจิตอลนะครับ อ่ายกให้ดูด้วยสี่เมตรมีกระบอก Full Free อ่า เลื่อนลงมา เนี่ยกระบอก Full Free คืออย่างนี้เห็นไหม ยกขึ้นยกลงเข้าตู้ได้เลยรู้เนี่ย เนี่ย เสาตรงนี้จะไม่โดนชักขึ้นนะครับจะไม่เหมือนอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมถ้ายกไปอย่างเงี้ย เนี่ยเสาเริ่มชักแล้วเห็นไหมฮะ มันจะเข้าตู้ลำบาก อ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ด้วย นี่มี Side Shift ติดอุปกรณ์ Side Shift มา แอล ซี สองร้อย ติดมาด้วย อ่าถ้าไฟฟ้าส่วนใหญ่จะติดมานะผมเพื่อให้ลูกค้าสะดวกสบายเพราะว่าเราเข้าใจว่าพวกเนี้ยจะไปเข้าในโกดังที่เล็กแล้วโกดังปิดพื้นที่มันจะไม่เยอะพอไม่เยอะเราสามารถใช้ตัวนี้ไม่มีกลิ่นมีเสียงอันนี้แค่เสียงแต่นะครับเนี่ยข้างหน้าไม่ไม่อยู่กับผมเนี่ย ไม่ได้เสียงไม่ได้อะไรเลยนะเห็นไหม นะ เสียงนิ่มมาก อ่าเดี๋ยวคราวนี้จะเปิดแบตเตอรี่ให้ดูอีกนะครับ อ่าแบตเตอรี่จะเป็นยังไงมันจะไม่ได้เหมือนกับตัวลิเธียมนะครับที่ว่า ซีลปิดมาหมดเลย นี่แบตเตอรี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เซลล์ละสองโวลต์ เซลล์สองโวลต์สองโวลต์เดี๋ยวดู nameplate แบตเตอรี่อยู่ฝั่งไหนไม่แน่ใจ มันจะเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับผมให้ไปเลยนะครับผม ห้าร้อย แอมป์เลย โอ้ยลูกใหญ่มากเลยนะ HELI เขาให้จุกมากเลย แล้วข้างในมันอย่างนี้ก็จะ ดูสิครับ มันก็จะเป็นแบบ เรียบร้อยอย่างนี้เลย สายเดินสายอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดเลยนะครับผม แล้วถ้าสมมุติลูกนี้มีปัญหาก็สามารถเปลี่ยนแค่ลูกใดลูกหนึ่งได้ นะครับ ลูกค้าก็ดูได้เลยครับ อันนี้มันจะเป็นเทคโนโลยีเก่าที่ถ้า โรงงานที่เราก็ยังอยากใช้อยู่นะครับผม อ่า นี่ครับผม ยังไงก็ฝากเจ้าตัวนี้ด้วยครับ H สี่ Series สองจุดห้า ราคาถูกราคาดีมาก มือหนึ่งด้วย ไปซื้อมือสองรุ่นพวกเนี้ยก็มี สามแสนกว่าแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยสี่แสนกว่าเอง ลูกค้าลองพิจารณาดูครับ อย่าลืมนะ Multi-X เราอยู่ริมถนนบางนาตราดกมสิบแปดติดถนนใหญ่เลยนะครับผม ลองมาแวะมาชมได้ หรือถ้าต้องการพวก stacker ไฟฟ้ารถยก manual ไปที่สายสองได้ เรามีสองสาขา แต่ฝั่งนู้นโฟล์คลิฟต์มันจะไม่ได้เยอะเท่านี้ ถ้าอยากได้โฟล์คลิฟต์มาทางนี้เยอะมาก ลองดูครับ